สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งผู้ติดตามเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้จะมาประกาศรับซื้อเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ตามที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปวิดีโอนี้แหละครับ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปนะครับ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ครับ เอฟ ซี ครับผมนี่ก็คือเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในหนังสือคู่มือเหรียญกษาปณ์นี่นะครับของผมเอง ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับด้านซ้ายมือนะครับก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับขวามือของเหรียญนะครับด้านขอบก็เขียนว่ารัชกาลที่เก้านั่นเองครับ เอฟ ซี เอฟ ซี ครับเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญกษาปณ์อลูมิเนียมบรอนซ์นะครับพระบรมรูปตาแผ่นดินพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับชนิดแบบบล็อกนะครับเป็นแบบพิมพ์เล็กครับ เอฟ ซี นะครับก็มีนะครับขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางก็ ยี่สิบสาม มิลลิเมตรครับหรือ สองจุดสาม เซนติเมตรและก็มีน้ำหนักนะครับ สี่จุดห้า กรัมจำนวนการผลิตนะครับ เอฟ ซี นะครับเหรียญนี้นะครับแบบพิมพ์เล็ก ยี่สิบล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเหรียญครับราคาสภาพที่ไม่ผ่านการใช้งานหรือ ยู เอ็น ซี นะครับสวยๆคมๆนะครับผมราคาคู่มือนะครับประเมินไว้ที่ราคา หกร้อย บาทครับ เอฟ ซี ก็ถือว่าประเมินไว้ในราคาที่สูงนะครับพอสมควร เอฟ ซี ครับแบบที่นักสะสมนะครับต้องการและก็อยากสะสมและก็ให้ราคารับซื้อนะครับ เอฟ ซี จะไม่ใช่แบบพิมพ์เล็กนะครับจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับวงการเรียกนะครับแบบพิมพ์ใหญ่นั่นเองครับผม เอฟ ซี อ่าวงการนะครับวงการจะเรียกแบบพิมพ์ใหญ่นะครับหรือนักสะสมจะเรียกแบบนะครับแบบตัวหนานะครับอะไรที่เป็นตัวหนาครับคำว่าตัวหนาก็คือนะครับเลขห้าสิบสตางค์และคำว่าสตางค์นะครับ เอฟ ซี ครับนี่คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับแบบพิมพ์ใหญ่หรือเรียกว่าตัวหนานั่นเองครับผม เอฟ ซี ครับนี่แหละครับผมจะซูมให้ดูครับนะครับเลขห้าสิบนะครับที่เป็นเลขไทยนะครับที่อยู่ด้านนี้ครับเนี่ยที่อยู่ด้านนี้ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับจะมีลักษณะนะครับเป็นตัวหนาชิดติดกันนะครับเมื่อดูด้วยนะครับสายตาก็จะสามารถแยกแยกได้เลยว่านะครับแบบไหนที่เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับแบบไหนที่เป็นตัวพิมพ์เล็กนะครับหรือตัวหนากับตัวบางนั่นเองครับ เอฟ ซี ผมจะเอาตัวปกตินะครับให้ เอฟ ซี ดูนี่ครับผม เอฟ ซี ครับนี่แหละครับเลขห้าเลขห้าสิบครับ เอฟ ซี เลขห้ากับเลขศูนย์นะครับ เอฟ ซี ว่าต่างกันไหมครับนะครับนี่ครับผมต่างกันนะครับ เอฟ ซี ครับเพื่อความชัดเจนครับมาดูนี่ครับนี่ครับ เอฟ ซี นี่แหละครับคือนะครับแบบหรือบล็อกนะครับห้าสิบสตางค์แบบตัวหนานะครับและก็แบบตัวนะครับบางหรือเรียกว่าพิมพ์เล็กนั่นเองนะครับ เอฟ ซี นี่แหละครับ นักสะสมนะครับ สะสมนะครับ แบบตัวหนานะครับ ทางซ้ายมือนี่ครับ ทางซ้ายมือนะครับ แบบนี้นะครับ นักสะสมยังไม่ได้รับซื้อนะครับ ช่องบรบือรักเหรียญนะครับ ขอประกาศเลยครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าใครมีเหรียญ ห้าสิบ สตางค์ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ที่เป็นตัวหนานะครับ แบบนี้นะครับนะครับ ถ้าสภาพสวยๆคมๆนะครับ ผมประเมินราคาที่หลักพันครับผม เอฟ ซี ประเมินราคาที่หลักพันครับผมนะครับ แต่ถ้าสภาพที่ผ่านการใช้งานมานะครับ เอฟ ซี ผ่านการใช้งานมานะครับ เหมือนกับนะครับเหรียญนี้ครับผม สภาพผ่านการใช้งานมาเหรียญนี้นะครับนะครับ ห้าสิบ สตางค์ตัวหนาครับผม เอฟ ซี ประเมินราคาที่หลักร้อยขึ้นครับ แบบนี้ก็ได้ร้อยแล้วครับ เอฟ ซี ครับผม นี่แหละครับ สภาพนี้นะครับก็ประเมินราคาให้แล้วครับที่หลักร้อยครับผม ถ้า เอฟ ซี มีนะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับที่ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า เพื่อส่งรูปมาประเมินราคาที่ช่องบรบือรักเหรียญได้เลยครับ นี่นะครับผม นี่คือเหรียญตัวอย่างนะครับ ที่นักสะสมนะครับ นิยมและก็ให้ราคาซื้อขายกันนะครับ เหรียญในมือนี้นะครับ มีนักสะสมให้ราคาแล้วนะครับ แต่ผมยังไม่ขายครับ ก็เนื่องจากว่ามันเป็นเหรียญสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี และก็สภาพด้านหน้านะครับ มีรอยสึกอยู่นิดนึงนะครับเนี่ยตรงพศก็ถ้าขายไปนะครับ ก็กลัวไม่สมกับราคานะครับ ที่เราตั้งขาย ก็เลยเอาไว้ดีกว่านะครับ เก็บไว้ทำคลิปนั่นเองครับ เอฟ ซี สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องบรบือรักเหรียญด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ ท่านไหนมีของสะสมประเภทใดยังไงนะครับ ส่งรูปมาให้ช่องบรบือรักเหรียญประเมินราคากันได้ตลอดเวลาเลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ